มีอาการหอบหืดมานานเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
โอ้นานมากเลยครับเป็นเด็กเลย
อาการมันจะเป็นยังไงบ้างคะพี่โฮมค่ะ
ฝุ่นละอองฟ้าฝนครึ้ม
อ่าฮะ
อากาศเย็นๆก็เป็นตอนที่เป็นเหนื่อยมากเลย
อือฮึพี่โฮมเจอตัว Balance UCore ได้ยังไงอะคะ
เห็นแฟนเขาดูในโทรศัพท์มันน่าสนใจ
ค่ะ
ก็เลยสั่งเลยครับก็ประมาณเกือบครึ่งเดือนนะครับ
อ่าฮะ
หายใจจะโล่งขึ้นนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ออกไปทำภารกิจบ้างก็สบายเลยถือว่าเป็นอีกอย่างที่ช่วยชีวิตผมเนี่ย
เออ
สบายไปแล้วครับขอบคุณมากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
พี่โฮมเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่จ๊ะ
ผมนายบุญโฮมอุทาหรณ์บ้านเมืองเตาตำบลเมืองเตาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ค่ะ
อาชีพทำนา
พี่โฮมค่ะก่อนมาเจอยูคอย้อนกลับไปหน่อยว่ามีอาการหอบหืดมานานเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
โอ้นานมากเลยครับเป็นเด็กเลย
อาการมันจะเป็นยังไงบ้างคะพี่โฮมค่ะ
ฝุ่นละอองฟ้าฝนครึ้ม
อ่าฮะ
อากาศเย็นๆก็เป็นกัน
ค่ะมันจะคลืดคลาดหายใจไม่ออกใช่ไหมเหนื่อยไหมคะพี่โฮมคะ
ใช่ ใช่ น้ำ เหนื่อยครับเหนื่อย
อืม
ตอนที่เป็นเหนื่อยมากเลย
อือฮึนะคะทีนี้มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตเรายังไงบ้างคะพี่โฮม
อย่างจะไปที่นาบางทีก็อากาศเย็นหน่อยก็ไปไม่ได้ก็ได้มันนั่นจะไปก็ไปไม่ได้ไป
ค่ะ
ฝนตกก็จะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
ค่ะ คือถ้าฝนตกนี้ต้องรีบกลับบ้านเลยใช่ไหมเดี๋ยวกลัวอาการมันขึ้นนะคะเคยมีเหตุการณ์อะไรแบบตั้งหนักๆไหมคะที่พี่โฮมพอจำได้เกี่ยวกับโรคหอบหืด
ครับถ้าหยุด ครับ ครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
แต่พอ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 หนีจากมันได้ก็ก็ยังดีไปอย่างหนึ่งครับ
อือฮึนะคะภูมิแพ้แล้วก็หอบหืดมาพร้อมกันเลยพี่โฮมทีนี้โอ้โหยิ่งส่งผลกระทบหนักเลย
ครับครับ อ่า
นะคะพี่โฮมเคยต้องแบบไป admit ที่ที่โรงพยาบาลเลยไหม
ไม่ไม่ไม่เคยเลยครับไม่เคย
ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
ครับยังไม่ถึง
คุณหมอก็ให้การรักษาก็คือทานยาอย่างเงี้ยเหรอคะพี่โฮมคะ
อ่าไปหาหมอก็เอายามาให้ทานครับ
อือฮึ
ก็ทุเลาลงก็ทำภารกิจตัวเองได้ครับ
ค่ะนะแล้วก็ยังมียาพ่นด้วย
ยาพ่นนี่ไม่ไม่ใช้เลย
หมายถึงที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ครับอ่า
ที่ผ่านมาก็จะมียาพ่นแต่ว่า
ไม่เคยใช้พ่นเลย
ไม่เคยใช้
ครับ
นะคะพี่โฮมค่ะทีนี้พอมาเจอตัว Balance UCore ถามว่าพี่โฮมเจอตัว Balance UCore ได้ยังไงอะคะ
เห็นแฟนเขาดูในโทรศัพท์นะก็เห็นมองก็เลยว่าเออมันน่าสนใจ
อ่าฮะ ค่ะ
ก็เลยสั่งเลยครับ
ค่ะเมื่อก่อนพี่โฮมมีการเอ่อเชื่อในเรื่องอาหารเสริมไหมคะว่ามันจะช่วยได้
บางทีก็เชื่อบางทีก็ไม่เชื่อเพราะว่า
อ่าฮะ
<laughs> ก็ยังว่านะครับมันมันมันถูกกับตัวเองก็เลยเออเข้าท่าดีเนาะ
ค่ะ อือฮึ แล้วแล้วทำไมวันนั้นพี่โฮมถึงรู้สึกว่าอยากสั่งอาหารเสริมมาทาน
อืม
มาทานคู่กับยาหมออะค่ะ
ก็แฟนเขาแกเป็นคนอยากจะให้เรามันหายไปเลยเนี่ยไม่ไม่อยากให้มันไม่อยากให้มันมันทำภารกิจอะไรเยอะเลยครับ
อ๋อ อืมค่ะ
ทำยาก
นะคะแบบ
ก็อยากให้มันสบายขึ้น
อืมนะคะเพราะว่าเราต้องไปไปทำนาอะไรอีกอีกแล้วกลัวกลัวอาการขึ้นมาอีกพี่โฮมค่ะหนึ่งวันพี่โฮมทานกี่เม็ดคะ
อ่า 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 ครั้งแรกละวันวันละเม็ดครับตอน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 เย็นนะครับ
วันละเม็ด นะแล้วประมาณกี่วันที่พี่โฮมรู้สึกว่าเอออาการมันดีขึ้น
อ่า ก็ประมาณเกือบครึ่งเดือนนะครับ
อ่าฮะ
หายใจจะโล่งขึ้นนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ออกไปทำภารกิจบ้างก็สบายเลย
จากปกติที่จะเห็นว่าเราเหนื่อยหอบตลอดเวลา
ทำงานหนักก็ได้ อ่า
นะตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะคะอย่างนี้ดีกว่าอยากจะให้พี่โฮมอ่ะฝากถึงคนที่เขามาดูคลิปนี้นะคะเผื่อว่าเขาหาข้อมูลอยู่
อ่า
นะเป็นโรคทั้งโรคหอบหืดนะคะเป็นทั้งภูมิแพ้เลยให้พี่โฮมช่วยฝากให้เขามาทานตัวบาลานซ์ยูคอหน่อยค่ะ
วันที่ผมมาเจอครับของที่พันยุคอนี้ครับผมรู้สึกว่าเออมันเป็นยังไงมันมันจะเป็นอย่างที่โฆษณาไหมลองมาทานดูมันก็เออเข้าท่าดีก็เลยว่าเออให้แฟนสั่งมาทานอีกนะครับถือว่าเป็นอีกอย่างที่ช่วยชีวิตผมเนี่ยเออ
เออ
สบายไปแล้วครับขอบคุณมากเลยนะครับ
นี่คือคำยืนยันนะคะจากลูกค้านะคะที่ ซื้อจริงแล้วก็ทานจริงนะคะถ้าใครถามว่าพี่โฮมเป็นหน้าไม้บาลานซ์ยูคอหรือเปล่า
ผมไม่ไม่เคยไม่เคยเขาไม่ได้จ้างได้อะไรมาทำอะไรเลยครับเนี่ยเจอกับผมเองเจอกับประสบการณ์ตัวเองนะครับคือได้ทานอย่างนี้ก็มันก็เออมันไม่เคยเจอนะครับมันอันตรายมากเลย
อ่า เต็มสิบคะแนนพี่โฮมให้บาลานซ์ยูคอกี่คะแนนดีคะ
โอ้เป็นสิบไปเลยครับ
อ้าวขอบคุณมากเลยค่ะพี่โฮมค่ะถามอีกนิดนึงค่ะว่าราคาแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่พี่โฮมได้
ครับ โอ้ไม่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 แพงไปเลยครับ
อืม
หาไม่ได้อีกแล้วครับ
อ่า
อย่างนี้หาไม่ได้อีกแล้ว
โอเคนะคะก็ขอบคุณพี่โฮมมากเลยนะคะวันนี้นะคะน้องชิวก็เลยเอาบาลานซ์ยูคอมามอบให้พี่โฮมอีกสามกระปุกเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็โรคหอบหืดโรคภูมิแพ้ของพี่โฮมไปอีกนานๆนะคะ
ครับ ครับผม
ใครนะคะที่มีอาการนะคะคล้ายคลึงกับพี่โฮมนะคะหรือว่าคนที่คุณรักมีอาการแบบนี้นะคะอย่าปล่อยไว้นานๆนะคะก็สามารถสั่งซื้อบาลานซ์ยูคอได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่าบาลานซ์ยูคอนะคะมีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่บาลานซ์แบรนด์ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะคะชิวแล้วก็พี่โฮมนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ